โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมา มาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับ ซึ่งอย่าลืม add ไอ ดีผมไปด้วยละกันนะครับ ก็ ขั้นแรกครับคุณต้องมี แอปนานานะครับ ซึ่งหาโหลดได้ตาม Google Google Play ทั่วไปนะครับ เอ้ยตาม Play Store ก็ได้ Google Play ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แอปนานาครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ นะ มันก็จะมี ไอ ดี มากมาย เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวมาสอนกันเลย <coughs> เดี๋ยวมาสอนเลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเข้าไปที่ตัวแอปครับ สำหรับคนที่เพิ่งโหลดนี้เสร็จใหม่ๆนะครับ คุณต้องใส่อีเมลล็อกอินไปด้วยนะครับ พอล็อกอินที่อะไร blah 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 เสร็จแล้วนะครับ คุณก็เข้ามานะครับล็อกอิน จากนั้นคุณก็เนี่ยครับ นี่คือจำนวนเงินนะครับไอ้ไอ้หนึ่งหมื่นสี่พัน นี่ก็จำนวนเงินที่เราจะแลกได้นะครับ ซึ่งก็วิธีหาเงินก็ง่ายๆครับ แค่คุณหาเนี่ยครับ มันจะมีพวกนี้อยู่ใช่ปะ คุณก็โหลดมาแล้วก็เข้าไปนะครับ ไปเล่นตามมันไป blah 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 ส่วนนี้ก็ใส่อ่า ไอ ดี นะครับ คนเพื่อนอะที่มันเล่นนะครับ ถ้าถามว่าจะดู ไอ ดี ยังไงก็นี่ครับอันสุดท้ายครับ มันก็จะเขียนอยู่นะครับอืม อะไรวะเนี่ย มันก็จะเขียนอยู่เนี่ยรหัสเป็นเลขอะไรนะครับ เอ็ม หนึ่งสองแปดศูนย์หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ อย่าลืม add ไอ ดี ผมด้วยละกันนะครับ อุตส่าห์มาสอนนะครับ <coughs> พอคุณบลาบลาบลาอะไรเสร็จแล้วอ่า ตรงนี้นะ นี่ดีกว่าคนมันเยอะดี บี หนึ่งสองหกสี่ ฮัลโหล บี หนึ่งสองหกสี่สอง เฮ้ย ลืมเลย ช่างมันน่ารำคาญครับ นี่ครับ เข้าเลยครับ คุณก็สามารถทิ้งมาได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะได้รู้ อ่า S หนึ่งสองหกแปดเจ็ด ก็พิมพ์นะครับ อ่า S หนึ่งสองหก แปดเจ็ด หนึ่งสองหกแปดเจ็ดสี่หกเก้านะครับ อ่า ก็สี่หกเก้าครับ enter ครับ ก็รอมันอะ เออ คืออะไรวะ มัน ก็มาหาได้แล้วกันนะครับ ก็มาหากันเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ อืม อย่าลืม ไอ ดี ผมด้วยแล้วกันนะผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย โอ้มีเยอะชิบหายครับ